สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี หลังจากที่เราเอาฟิล์มมาพันสแตนเลสชั้นวางนะครับ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ พันป้องกันฝุ่นไว้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปวันไหนครับ ล้างแล้วก็พันแบบนี้นะครับ ดูเหมือนของใหม่เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็พันไว้ก่อนครับ ป้องกันฝุ่นเกาะครับ จะได้ไม่ต้องล้างอีกครับ เวลาล้างล้างยากมากเลยขัดแล้วขัดอีก ขัดจนเงาวับเลยครับ งานช่วงหน้าร้อนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสแตนเลสชั้นวางครับ เป็นร้านขายของขายพวกเนื้อย่างนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องทำความสะอาดแล้วเก็บแบบนี้ก่อนครับ ก่อนหน้านั้นเราก็พันฟิล์มพันโต๊ะทุกอย่างครับ ทยอยพันครับ ก็เราก็ต้องทำตามที่เขาบอกนะครับทำไปเรื่อยๆครับ พันฟิล์ม ฟิล์มหนึ่งม้วนก็ประมาณ500 เมตรครับ แต่ยังไม่หมดครับ เอาไว้พันวันหน้าอีกครับ ช่วงนี้ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ